พวกคุณทุกคน สังคมที่รู้มากกันซะเหลือเกิน คุณตัดสินชี้ถูกชี้ผิด เหมือนกับที่พวกคุณตัดสินว่าอะไรตลกไม่ตลก คนสมัยนี้มันแย่ทุกคนนั่นแหละ แย่พอที่จะทำให้คนเป็นบ้า ทุกคนเอาแต่แหกปากตะโกนพ่นไฟด่ากัน ไม่ต้องมีอารยธรรมกันแล้ว ไม่มีใครคิดจะเอาใจเขามาใส่ใจเรา จะคิดถึงหัวจิตหัวใจคนที่เป็นอย่างผมไหม เห็นใจคนอื่นนอกจากตัวเองเหรอ ไม่มีทาง พวกเขาคิดว่าเราจะนั่งหงอจำยอมทุกอย่างเหมือนเด็กชายตัวเล็กๆ ไม่กลายเป็นมนุษย์หมาป่าและบ้าคลั่ง
ไปเที่ยวกันไหมผมจะพาไปเองชอบภูเขาหรือว่าชอบทะเล Professional every day ถ้าอยากสดชื่นก็มาเป็น my girlfriend เอ้ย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 นี่มันน่าร้อนหรือว่าน่ารักเธอทำไมน่ารักจังครับขนาดร้อนจะแทบละลายแค่มีเธอก็ยังชื่นใจ น่าร้อนหรือน่ารักถ้าจะขอรักได้ไหมครับอยากยกให้เธอทั้งใจ
ปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องตามจังหวะ เฮ้ย
น่าร้อนก็ยังแพ้น่ารักแต่เธอน่ารักซึ่งไม่ยอมพักเมืองไทยน่าร้อนแต่เธอน่ารักที่อยากจะรักต้องทำไงครับ เอ้ยนี่มันน่าร้อนหรือว่าน่ารักเธอทำไมน่ารักจังครับขนาดร้อนจะแทบละลายแค่มีเธอก็ยังชื่นใจ น่าร้อนหรือน่ารักถ้าจะขอรักได้ไหมครับอยากยกให้เธอทั้งใจ
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยโบกมือมา
หนูให้ลูกให้
ส้มตำคนเดียวนะ โอเคสรุปป.3 ที่นอนไปป.3ไป โอ้นั่งเป็นหมวดเป็นหมู่ดีมาก
โอ้ยดีๆลูกดีๆเนี่ยพี่เขาเนี่ยพี่เขารอเนี่ย
พอลุกมาแล้วโอ้
เออ <laughs> เออดีๆลูกดีๆดีๆเดี๋ยวตก แม่
ตัดหางไปทางโน้นก็ได้ลูก
พี่เอาเปล่า
ป.3ตัดหางไปทางโน้น
บางคนมันไม่เอาไง
ลูก ไปยืนที่ปูพื้นปู
เด็กบางคนมันไม่เอาไง
ป.4ครับ ป.3 ครับ เขาข้ามได้ วันนี้เพื่อเด็กๆเด็กๆ
น้องแอลส่งให้พี่เขาเนี่ย ให้พี่เขา ให้พี่เขา เออ ให้พี่เขาลูก ให้พี่เขาลูก ให้พี่เขาเอาเปล่า ถามพี่เอาเปล่า เออ ให้พี่เขาเนี่ย พี่เขารอเร็ว เออ